ค่ะ วันนี้จะพามาเยี่ยมบ้านพี่ตุ้มนะคะ
<laughs> <laughs>
ถือว่าเป็นแขกคนแรกของบ้านพี่ตุ้ม
คือ
แต่พี่ตุ้มบอกว่าจะเข้าบ้านพี่ตุ้มได้ต้องผ่านเกณฑ์การประเมินก่อน
ค่ะ <chuckles> ใช่
ต้องปั่นจักรยานล้อใหญ่ให้ได้ตาม
เออ ใครปั่นไม่ได้ก็ให้
ที่พี่ตุ้มประเมินค่ะ
ไม่ให้เข้า
แค่ปั่นจักรยานได้แค่ได้เข้าประตูนะคะ
<laughs>
ยังจะต้องมีคอนเทนต์ต่อไปโปรดติดตามนะคะ เดี๋ยวจะลองปั่นให้พี่ตุ้มประเมินก่อน
ค่ะ ไปเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> จะไหว
ไปให้ได้นะคะ <chuckles> ไปให้ได้นะคะ เออ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ เออ เลี้ยวดีๆนะ ระวังล้ม <chuckles> มาเลย
โอ้ยหมาเห่าใหญ่เลย
ไม่ไรมันไม่กัด หมาเห่าก็ดีแล้ว
ผ่านไหมคะ ผ่านไหมคะพี่ตุ้ม ผ่านไหมคะ
เอามาเรื่อยๆ ไปไปไป <chuckles> อีกรอบหนึ่ง <chuckles> เลี้ยวไป เออ เลี้ยวไป เอาเร็วๆหน่อย <chuckles> ให้เร็ว ให้เร็วหน่อย อู้ยไม่ให้เข้าแล้วอย่างเงี้ย
ใครจะมาบ้านพี่ตุ้มต้องมาพร้อมจักรยานนะเนี่ย
ช้าไม่ให้เข้านะ <chuckles> เร็วเร็วเร็ว <chuckles> เอามาแล้วมาเลย
เฮ้ยอย่าดูกันดิ ของงงอะนะ
<chuckles> หมาไม่เคยเห็น
มาแล้วค่ะผ่านการประเมินไหมคะ
หมาไม่เคยเห็นเลยหมาเห่าใหญ่
เข้าประตูบ้านได้ยังคะ
<chuckles> เอาได้แล้วได้แล้วโอเค <chuckles>
เตรียมตัว
เออ เอาเข้าบ้านได้
ใครจะมาบ้านพี่ตุ้มต้องมาผ่านการประเมินก่อน
<chuckles> ไม่งั้นไม่ให้เข้านะสิบอกให้ ไหว้ก่อนไหว้เจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิก่อนนะคะ
เอาขึ้นข้างบนนี่เหรอคะ
จอด เออ ขึ้นไปบนนั้นเลย
โหหนักว่ะ
จอดให้เรียบร้อย จอดไม่เรียบร้อยก็ไม่ได้นะ
ได้ค่ะ
<chuckles> จอดตรงนั้นแหละ โอเค พอแล้ว บ้านยังไม่ได้เก็บ <chuckles>